คะเป็นผู้ที่พูด4ท่านแรก ซึ่งบทนี้ต้องการให้ผู้พูดเนี่ยใช้ท่าทางเพื่อเพิ่มมิติในการพูด ท่าทางที่ใช้เพื่อขยายความบอกขนาดจำนวน เพิ่มน้ำหนักแสดงการเปรียบเทียบหรือความแตกต่าง ถ้าหากเราเลือกเรื่องที่เป็นรูปธรรมจะสามารถเห็นภาพแล้วก็ใช้ท่าทางได้มากขึ้น ผู้วิจารณ์รายบุคคลขอเรียนเชิญคุณวิรินทร์สิริโดมมงคล และผู้พูดให้ชื่อเรื่องว่าเหนือกว่าปาฏิหาริย์โดยคุณอัคเดชอยู่แท้กุลขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานนมัสการพระคุณเจ้า ท่านสมาชิก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้มีใครเป็นแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมครับ ครับ แล้วเคยได้ยินคำว่าพลิกนรกเดินไปคว้าแชมป์แบบดราม่าสุดๆไหมครับ ผมเองยังจำได้ ดีในบรรยากาศของค่ำคืนนั้นนะครับ แม้เวลาจะผ่านมา 20 ปีกว่าๆเป็น เกมชิงแชมป์ยุโรปในความทรงจำนะครับในวัยที่ยังเป็นหนุ่ม ฉกรรจ์ ครับเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศปี 1999 ระหว่างทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกณสนามคัมป์นูของประเทศสเปนนะครับวันที่ 26 พฤษภาคม 1999 ทั้งสองทีมนะครับ เป็นทีมที่ดัง ในส่วนของยุโรป ก่อนเริ่มเกมก็มีตัวบาดเจ็บติดโทษแบน ทั้งทีมแมนยูแล้วก็บาเยิร์น ส่วนแมนยูถึงมีจะ ติดโทษแบนก็ยังมีตัวชูโรงอย่างเช่น ปีเตอร์ชไมเคิล เบ็คแฮม ไอแลนกิกนะครับส่วนเสือใต้ก็มีโอลิเวอร์คาน โรธามาติอุสแล้วก็บาสเลอร์ เมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกม เพียง6 นาทีจอห์นเซ่นกองหลังของแมนยูก็ทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษ บาสเลอร์เป็นผู้สังหารฟรีคิกปั่นไซโค้งมาโอ้โห ปีเตอร์ชไมเคิลแค่ เข้าไปแล้ว6 นาทีแรกเองครับผมนั่งลุ้นอยู่อ้าวตายแล้ว6 นาทีโดนแล้วเสือใต้นี่เป็นทีมที่แข็งแกร่งในเรื่องกองหลัง เวลาก็ครึ่งแรกก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ แมนยูไม่สามารถบุกได้เลย เสียรอยคีนกับพอสโกในการติดใบเหลือง2ใบใบเหลือง2ใบก็ห้าม ในรอบชิง ส่วน เสือใต้ก็บุกอย่างเดียวครับ ชิปชนเสาบ้างชนคานติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิล ผมก็ลุ้นอยู่โอ้โหประตู2มาเมื่อไหร่แล้วเราฟื้นยาก นะครับ หมดครึ่งแรกบาเยิร์นนำอยู่ 1-0 เทพีแห่งโชคก็ยังอยู่กับแมนยู พอครึ่งหลังลงมาเวลาก็เดินไปเรื่อย กองเชียร์ก็นั่งอึดอัดอยู่ นะครับในสนามก็ได้ยินเสียงของทีมบาเยิร์นนะครับ พอใกล้จะหมดเวลาประมาณนาทีที่ 80 อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เปลี่ยน ตัวผู้เล่นสำรอง2คนลงมาก็เป็นเท็ดดี้เชลลิงแฮมกับโซชา เกมดีขึ้นมาหน่อย ยิงได้บ้างโมงได้บ้างก็ แค่ได้หวาดเสียว ส่วน เสือใต้บาเยิร์นก็เปลี่ยนกองหลังลงมา3ตัวรวดเพราะว่าคิดว่าหนึ่งประตูเนี่ยเดินไปคว้าแชมป์แน่นอนชูถ้วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอน แต่สิ่งที่น่าเชื่อเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาเจ็บนาทีที่1เบ็คแฮมเดินไปเปิดไซด์โค้งมา ปีเตอร์ชไมเคิลก็ขึ้นไปโหม่งพลาด บอลไปตกอยู่หน้า กองหลังสกัดออกมา บอลเจ้ากลางมันลอยมาหากิ๊กหัวตุ้มครับ แต่บอลไม่ตรงประตูแต่ดันไปตรงเท็ดดี้เฉิงแฮม ตวัดขวาปุ๊บเลียดเสานี่โอ้โหคานแล้วมอง ผมนี่เฮ้ คือแฟดตอนนั้นครับตอนแรกเงียบกริบครับ พอลูกนี้เข้าในดังฮึ่มเลยครับทั้งในสนามทั้งนอกสนาม ซึ่งเป็นบรรยากาศที่คิดในใจเฮ้ยต่อเวลาได้ยังไงวะ ลุ้นต่อ พอมาเป่านกหวีดเขี่ยบอลปั๊บ แมนยูเหมือนได้ใจครับ บุกอย่างเดียว พอสโคตวัดบอลเพื่อที่จะส่งให้กับเท็ดดี้บอลไปโดนกองหลังออก ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในนาทีที่3ทดเวลาเจ็บ เบ็คแฮมเดินช้าๆไปหยิบบอลมาวาง ครับ แต่เป็นคนไทยก็คนต่างนะครับ บรรจงปั่นไซด์โค้งมาครับเท็ดดี้อยู่เสาแรกครับเท็ดดี้ใช่ไหม วิดเข้าไปเสาสองโซชาแย่ครับตอนนั้นมันไวมากครับเราก็ดู พอเห็นแย่ขาแล้วครับกองเชียร์เฮ้รอเลยครับเพราะว่า วิถีบอลมันเข้าเสียบตาข่าย มันเป็นประตูที่ทำให้แมนยูได้แชมป์ ทำให้พลิกนรกทดเจ็บ กลับมาชนะ บาเยิร์นมิวนิกได้และได้แชมป์ ปีนั้นเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของแมนยูมากครับถ้าใครเป็นกองเชียร์แมนยู ในรุ่น 20 ปีที่แล้ว ได้ทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 คือเป็น 3 แชมป์นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะครับ แล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่ตลอดมา ท่านสมาชิกได้แก่ผู้เกียรติครับ ปีศาจแดงแมนยูสร้างปาฏิหาริย์ ทำให้ผม ทราบว่าการมีสปิริตและวิญญาณนักสู้นั้นเป็นเช่นไร เมื่อเราลงมือทำอะไรแล้วต้องมีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ทั้งกายและใจ ทำจนถึงวินาทีสุดท้าย นั่นแหละครับ ความสำเร็จชัยชนะก็จะเดินมาหาเรา นี่แหละครับ ที่ได้คำว่าปาฏิหาริย์เหนือปาฏิหาริย์ครับ
ถึงการใช้ท่าทางก่อนดีกว่านะคะดิฉันชอบการใช้ท่าทางนะคะการใช้ท่าทางวันนี้นะคะก็ถือว่าใช้ท่าทางได้ดีนะคะแต่ว่ายังไม่ มันมีจังหวะที่คุณเวลาคุณพูดเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณคิดอะนึกออกไหมคะมีจังหวะที่แบบคิด มันไม่มี inner ในความรู้สึกของดิฉันเองที่ส่วนตัวนะคะมันยังไม่ inner เท่าไหร่ยังไม่มี inner เท่าไหร่นะคะอยาก มันก็เลยทำให้ท่าทางที่ออกมาบางครั้งเนี่ยมันเหมือนตั้งใจเกินไปอ่ะมันไม่มีความเป็นธรรมชาติมันไม่ค่อยสอดคล้องกับ ที่เวลาจังหวะการพูดที่จริงนะคะ แต่โดยภาพรวมนะคะโดยภาพรวมดิฉันฟังดูแล้วดิฉันก็มีช่วงจังหวะที่คุณออกท่าทางที่สนุกก็มีนะคะมีออกท่าทางที่สนุกอะไรต่างๆก็มีแต่เรื่องนี้ค่ะ โดยความเห็นส่วนตัวแล้วถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ดูบอลหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อย ยังไม่เท่าไหร่นะคะในส่วนของเรื่องราวที่พูดนะคะแต่ถ้าคนชอบบอลเนี่ยก็อาจ จะโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนตัวค่ะดิฉันไม่ค่อยดูบอลนะคะก็เลย แต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าวันนี้คุณก็พูดได้ดีพอสมควรนะคะสำหรับการใช้ท่าทางแล้วเรื่องราวที่คุณพูดนี่คุณก็หาข้อมูลมาดีนะคะหาข้อมูลมาดีมีในเรื่องของว่าเขามีสถิติการชนะกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรต่างๆนะคะแต่ว่า เพียงที่ว่ามันมีช่วงจังหวะที่ว่าเหมือนกับเราคิดอะ ถ้าเล่าเรื่องนี้มันจะต้องให้แบบสนุกอะมีความเป็นสนุกแล้วมันจังหวะมันได้ท่าทางออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะ น่าสนใจมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณอัครเดชค่ะ
และท่านถัดไปคุณอัครเดชการใช้ท่าทางลุ้นมากเลยเพราะว่าช่วงต้นๆแบบทำไมพี่ไม่ขยับมือมันบทที่4ต้องใช้ท่าทางนะแล้วก็เข้าใจว่าเล่าเรื่องบอลเนี่ยเพื่อที่จะให้สื่อท่าทางแต่พอสื่อออกมามันโอ๊ะมันเท่นะมันเท่ที่แบบอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างนี้ก็ดูสนุก แต่ถามอย่างเมื่อกี้มีผู้ช่วยผู้วิจารณ์แจ้งมานิดนึงว่ามันมากกว่านี้ได้อยู่และยิ่งโดยเฉพาะตอนต้น2นาทีแรกมันแทบไม่ขยับตัวเลยไม่ทราบว่าทำไม เหมือนกัน อาจจะแบบกังวลเกี่ยวกับเนื้อหาในหัวหรืออะไรสักอย่าง ถ้าเกิดว่ามีเวลาซ้อมมากกว่านี้อาจจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความข้อเดานะคะว่ากังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะพูดในหัวก็เลยไม่ได้ใช้ท่าทางหรือยังไงก็ไม่ทราบแต่อันนั้นส่วนในเรื่องของลีลาการใช้ท่าทาง ส่วนที่ใช้มาแล้วใช้ได้ดี แต่ถามว่าใช้ได้อีกไหมได้อีกเยอะเลยนะคะ และส่วนของเนื้อหา เช่นเดียวกันกับพี่หลินเพชรมองเห็นเหมือนกันเลยว่า เราไม่ได้เป็นคนที่อินกับบอล และเวลาที่มาพากย์พอเราไม่ใช่เรื่องที่เราสนใจแล้ว มันจะมีอะไรบางอย่างที่ดึงเราออกไปจากการพูดของคุณอัครเดช จะถามว่าอะไรที่จะไม่ดึงไปล่ะ คืออะไรซึ่งเรามีส่วนเกี่ยวข้องไง การที่คนฟังมาฟังเราพูดทุกๆครั้งไม่ว่าแม้จะเป็นการพูดเรื่องอะไรก็ตาม หรือแม้ว่าเรื่องการแนะนำตัวก็ตาม ผู้ฟังเป็นธรรมชาติ จะต้องถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับฉัน แล้วเรื่องนี้มันมีอะไรมันให้อะไรกับฉันล่ะ ถ้าคุณอัครเดชสามารถโยงให้ผู้ฟังทราบว่า ถึงแม้คุณจะไม่สนใจฟุตบอล แต่มันเกี่ยวกับคุณนะ คุณต้องฟังเรื่องนี้นะ อย่างที่เคยได้ยินผู้พากย์ฟุตบอลคนหนึ่งพูดว่า ผู้อ่านข่าวกีฬา ว่าเขาได้ ปรัชญาชีวิตจากกีฬามาก อย่างเช่นว่าถ้าเตะบอลพลาดไปแล้ว มันต้องแล้วแล้วเลยไปเลย ต้องมีแบบสมาธิอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปคิดถึงว่าเอ้ยเมื่อกี้มันพลาดไปแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณไปคิดว่าเอ้ยเมื่อกี้พลาดไปแล้วเมื่อกี้พลาดไปแล้ว คุณจะแพ้ทั้งเกมเลย แล้วมันเช่นเดียวกันกับการใช้ชีวิต ก็เหมือนกัน ถ้าเรามัวไปคิดอยู่กับสิ่งที่เราพลาด ที่มันเป็นอดีตไปแล้ว เราก็จะแพ้ไปทั้งชีวิต ถ้าเราไม่ยอมโฟกัสไม่ยอม มีสมาธิสติอยู่กับปัจจุบัน ที่เราสามารถทำได้ดีกว่า คุณอัครพลอาจจะเชื่อมโยงเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับฉันสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจฟุตบอล และอันนั้นก็เป็นสาระที่แท้จริงของการพูดในแต่ละครั้ง ส่วนลีลาคุณอัครเดชทำได้ดีมากๆแล้วค่ะ แล้วก็ เวอร์ดราม่าได้ดีกว่านี้ขอเสียงปรบมือและเป็นกำลังใจให้
ท่านสมาชิกทุกท่านคะ มีประกวดผลประกาศขาดไม่ได้ จะถูกใจกันไหมให้ฟังผล คะแนนไล่เรียงกันช่างหน้ายนมันฝึกฝนจะคว้าชัยได้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะมีผู้ให้คะแนนทั้งหมด 11 ท่าน แต่ว่ามีบัตรเสีย 1 ใบ บัตรเสียที่ว่าก็คือว่าให้คะแนน 1 ครึ่ง 3 ท่าน 1 คะแนน 2 ท่าน แล้วก็ 3 คะแนน 1 ท่าน ดิฉันก็เลยไม่ทราบว่าจะไปใส่ช่องไหนก็เลยถือว่าเป็นบัตรเสีย 1 ใบ สำหรับคะแนนวันนี้รองอันดับ 5 ได้ 25 คะแนน ขอเสียงปรบมือให้คุณศิวกรค่ะ รองอันดับ 4 ได้ 32 คะแนน คือคุณสุทธิพงศ์ค่ะ รองอันดับ3 38 คะแนนคุณศิศิราค่ะ รองอันดับ2 39 คะแนนคุณปฏิตาค่ะ รองชนะเลิศอันดับ1ได้ 42 คะแนนได้แก่คุณมณีรัตน์ค่ะ และผู้ชนะเลิศนะคะท่านมาในเรื่องเหนือกว่าปาฏิหาริย์วันนี้ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ได้รางวัลชนะเลิศได้ 55 คะแนนขอเรียนเชิญคุณอัคเดชอยู่แท้กุล และขอเรียนเชิญ ประธานทั่วไปนะคะเอาผู้วิจารณ์ทั่วไป มามอบรางวัลให้ด้วยค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วก็ขอ เชิญท่านประธานทั่วไปค่ะ